สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง รับผิดชอบจัดการศึกษาในพื้นที่ 2 จังหวัด มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 26 โรงเรียน มีนักเรียนจำนวน 18,429 คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 969 คน โดยดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาภายใต้แนวทาง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ซึ่งมีผลการดำเนินงานที่สำคัญ ดังนี้ ด้านการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. การประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยได้สร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ ขั้นตอน และวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา WPA และระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ระบบ DPA อย่างต่อเนื่อง ผ่านการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา การประชาสัมพันธ์ และเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำผู้ดูแลระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล อีกทั้งยังได้มอบหมายศึกษานิเทศ ลงพื้นที่แนะนำครูผู้สอนในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ซึ่งสถานศึกษาทุกแห่งสามารถใช้งานระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ระบบ DPA ได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้มีครูผู้สอนผ่านการประเมินให้มีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 97.30 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น โดยได้พิจารณาย้ายสับเปลี่ยนข้าราชการครูผ่านระบบจับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System TMS จำนวน1คู่ด้วยความโปร่งใสไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ส่งผลให้ข้าราชการครูสามารถกลับไปปฏิบัติหน้าที่ในภูมิลำเนา ตรงกับความประสงค์ของตนเอง 3. การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยได้จัดตั้งสถานีแก้หนี้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ประชาสัมพันธ์ให้ครูที่สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สิน จัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศและเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ หารือแนวทางช่วยเหลือร่วมกับสถาบันทางการเงินต่างๆ โดยสรุปผลการดำเนินงาน มีผู้ลงทะเบียน 3 ราย สามารถรวมหนี้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอ่างทองจำนวน 2 ราย และอยู่ระหว่างการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ 1 ราย 4. การจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ โดยได้จัดหาครุภัณฑ์ห้องเรียน DLTV ให้กับโรงเรียนขนาดเล็กที่มีความต้องการใช้งาน DLTV ในการจัดการเรียนการสอนจำนวน 3 โรงเรียน และได้จัดสรรค่าเช่าใช้บริการอินเทอร์เน็ตประจำปี 2567 เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดดำเนินการจัดหาระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อใช้ในการเรียนการสอนและการบริหารจัดการได้ทันต่อความจำเป็นใช้งาน ด้านการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 1. เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ และสนับสนุนให้ครูใช้สื่อแอปพลิเคชัน ในการจัดการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนชั้นม.6 เรียนเสริมความรู้ออนไลน์ ผ่านระบบ OBEC Channel YouTube และ Facebook ของสพฐ.เพื่อเตรียมความพร้อมเข้ารับการทดสอบวัดความถนัด TGAT และ TPAT และได้ส่งเสริมให้นักเรียนชั้นม.6 เข้ารับการวัดระดับทักษะภาษาอังกฤษ CEFR ระดับ A1 A2 ณ ศูนย์ HCEC โรงเรียนสิงห์บุรี และศูนย์ HCEC โรงเรียนสตรีอ่างทอง ศูนย์ละ 500 คน เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียน อีกทั้งมีภาคเอกชนสนับสนุนงบประมาณการจัดการศึกษาโรงเรียน Connect ED จำนวน 3 โรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ 2. 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยได้คัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ จำนวน 13 โรงเรียน และได้จัดตั้งงบประมาณประจำปี 2568 งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ให้กับโรงเรียนคุณภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน สื่อวัสดุอุปกรณ์ จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ จัดทำแผนที่ School Mapping โรงเรียนคุณภาพและ Kick Off ขับเคลื่อนการพัฒนาครู ด้านสุขภาวะนักเรียน ด้าน Active Learning เป็นต้น 3. การพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน Coaching และเป้าหมายชีวิต โดยได้ขับเคลื่อนศูนย์แนะแนวประจำจังหวัดโรงเรียนสิงห์บุรี และโรงเรียนสตรีอ่างทอง เพื่อพัฒนางานแนะแนวให้กับครูแนะแนว และส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรม Open House เพื่อแนะแนวการเรียนรู้การศึกษาต่อ และได้ลงพื้นที่ติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหาด้านสุขภาวะทางจิต และปัญหาด้านอื่น ๆ โดยนักเรียนจำนวน 21 คน ได้รับการดูแลช่วยเหลือปัญหาด้านสุขภาพจิตไม่ให้เกิดภาวะซึมเศร้า และปัญหาด้านอื่น ๆ 4. การจัดทำระบบวัดผลรองรับมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate โดยได้ขับเคลื่อนการส่งเสริมระบบธนาคารหน่วยกิต Credit Bank ของโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ทางวิชาการ และสามารถเทียบโอนประสบการณ์ในการเรียนสายวิชาชีพ ในรายวิชาที่จัดการเรียนการสอนระบบธนาคารหน่วยกิต Credit Bank โดยมีโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนหลักสูตรสะสมผลการเรียน Credit Bank จำนวน 3 โรงเรียน 5. การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษาผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ โดยได้จัดสอบแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติประจำปีการศึกษา 2566 รอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ณ โรงเรียนสิงห์บุรี และโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประเมินความสามารถของตนเองผ่านกิจกรรมการสอบแข่งขัน โดยมีนักเรียนที่สนใจสมัครสอบจำนวน 890 คน และได้กำหนดคัดกรองวัดแววความสามารถความถนัดของผู้เรียน ปลายเดือนมีนาคม 2567 เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาพหุปัญญาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 6. ผู้เรียนเรียนรู้และมีรายได้ ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ได้นำนโยบายเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ขยายผลสู่สถานศึกษาให้โรงเรียนในสังกัด จัดกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพเพื่อให้นักเรียนค้นพบและรู้จักตนเอง ตามความถนัดและความสนใจ สามารถต่อยอดทักษะอาชีพสู่การสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ อาทิเช่น กิจกรรมห้องเรียนอาชีพทำขนมลูกชุบ โรงเรียนหัวไผ่วิทยาคม กิจกรรมเสริมทักษะอาชีพค้าขายผัดไทย เต้าหู้ทรงเครื่อง กิจกรรมวุ้นดอกไม้โรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคมเป็นต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง พร้อมเชื่อมการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อลดภาระครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง สู่คุณภาพการศึกษา เรียนดีมีความสุข